เราไม่สามารถ เอาความสุขของเราเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับใครก็ได้ แต่เรามีความสุขในแบบฉบับของเราได้ เขาบอกว่าการที่เรามีความสุขได้ง่ายๆอ่ะ เราจะมีความสุขได้เรื่อยๆ มีความสุขทุกวัน มีความสุขตลอดเวลา ไม่ต้อง แล้วมันรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง รักตัวเองอย่างแท้จริง สามารถอยู่กับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้อง ซื้อของไปอวดชาวบ้าน แล้วให้คนอื่นยอมรับอ่ะ เพราะว่าตัวตนของตัวเองก็คือยอมรับตัวเองอยู่แล้ว มีความเป็นตัวเองสูงอยู่แล้ว มีความสุขดีอยู่แล้ว จะไม่รู้สึกว่าอยากเปรียบเทียบกับใคร ไม่รู้สึก ว่า ใครดีกว่าเรา แต่รู้สึกว่าเราดีที่สุดในแบบฉบับของเรา ก็จงภูมิใจใน แบบฉบับของเรา แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ในแบบที่เรามีความสุขจริงๆ ไม่ใช่ เพื่อให้คนอื่นมีความสุขนะคะ ไม่ใช่เพื่อที่ อยากจะประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนคนอื่น แล้วลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไป สุดท้ายก็ ไม่เหลืออะไรแม้แต่ตัวตนของตัวเอง